สเมิร์ฟครับสเมิร์ฟสเมิร์ฟ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม เมิร์ฟสเมิร์ฟทำอะไร เมิร์ฟ พี่เมิร์ฟ จะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร จะเอาอะไรบอกแม่สิ ฮะ จะเอาพี่ดุกดุกเหรอ ฮะ พี่ดุกดุกอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นไง อยู่ตรงนั้นเหรอ ไหนเดี๋ยวแม่เอาให้ นี่ ไปเอาดิ นั่นไง นี่ เก่งมากอ้าว อยู่ไหนอ่ะ โอ๊ย ไม่เอาไปเล่นตรงนั้นดิ ขอบคุณก่อน เมิร์ฟขอบคุณก่อน หืมกองก้นเล่นเลยเว้ย ไอหมาน้อย